สวัสดีจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ย มาพอกันคือเก่าก็กบน้อย แต่วันนี้ฉันเป็นแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อ ถ้าใครติดตามประจำทางช่อง YouTube ก็จะเป็นสไตล์แม่ใหญ่ทองม้วน ถ้าจะติดตามทาง Facebook ก็จะเป็นกบน้อยร้อยล้านเด้อ กบน้อยนั่นแหละจากคนเดียวกันนะคะ โอเคจ้า วันนี้จะมากินหมี่ด้วยจ้ะ ผัดหมี่ผัดหมี่ ผัดมาม่าใส่พริกป่นก่อน ฮัลโหล大家好，嚟食炒粉啊！炒公仔麵啊！炒公仔麵，ใส่พริกป่นเข้าไปก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำแล้วก็มากินพี่น้อง ทำแล้วก็มากินคือเก่าจ้า เฮ็ดแล้วก็มากินพี่น้องเอ้ย ทำแล้วก็มากิน วันหนึ่งบางทีฉันน่ะกินมื้อหนึ่งบางทีฉันก็กินสองมื้อ แล้วแต่ว่าจะหิวน้อยหิวมากนะ ถ้าไม่ค่อยหิวก็จะกินแค่มื้อเดียว ถ้าว่าหิว ถ้าว่าหิวก็จะกินสักสองมื้อ อย่างมากกินสองมื้อวันหนึ่งอะนะ多數都一一日食兩餐㗎，咁啊有時食一餐啊，咁啊你食咧大家。Come on everybody, come to join with me. Today I have fried noodle. มาเด้อจ้ามาแซ่บๆมากันจ้า อืม อร่อย หมูแซ่บ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆใส่พริกเข้าไปก็เผ็ด อร่อย 甜甜酸酸好食啊！落咗辣椒粉落去更加好味。พยายามกินผักเยอะๆ ใส่ผักเยอะๆ Fried noodle, very yummy. Sweet, sour, and spicy. It's like a pad Thai. รสชาติจะออกเหมือนผัดไทย เปรี้ยวๆหวานๆใส่พริกเข้าไปก็เผ็ด ใส่พริกอีก ใส่พริกแก้เลี่ยน พอกินมันมีน้ำมันใช่ไหมล่ะ มันมีน้ำมันไง พวกผัดพวกอะไรเนี่ย ก็จะเน้นเปรี้ยว หวาน เปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อย มาด้วยจ้าแซ่บๆ เดี๋ยวนี้ทาง YouTube พี่น้องทางสปปลาวหายเงียบเลยจ้ะ <laughs> พี่น้องทางกัมพูชาก็หายเงียบเลยจ้ะ จุงกะแม่บองปอนกบทุกคนเนี้ยมาหบอัน ผัด ผัดมาม่า <laughs> มื้อนี้บานผัดมาม่า พี่น้องทางกัมพูชาก็หายเงียบเลยนะ พี่น้องทางสปปลาวก็หายเงียบเลย ปกติแล้วจะมีทางพี่น้องทางสปปลาวเนี่ยดูเยอะ ตอนนี้ลดแล้วจ้ะ ทางพี่น้องทางทางสปปลาวมีคนดูอยู่สามคน ทางอ่ากัมพูชามีคนดูแค่คนเดียว ตอนนี้อ่าทำทางอ่า เฟซบุ๊ก ด้วยนะจ๊ะ เลือกหลายช่องทางหน่อย ตกลงแล้วทาง YouTube ก็กับทาง Facebook พอๆกันจ้ะ ทำคลิปออกมาแล้วไม่มีใครดู เฮ็ดคลิปบ่มีไผเบิ่ง มีคนให้กำลังใจอยู่ บอกว่า ทำคลิปไปเยอะๆ ลงคลิปเยอะๆ <coughs> มันจะมีคนดูเอง ก็บอกว่าอย่าท้อแท้มีคนให้กำลังใจ เข้ามาติดตามเข้ามารับชมให้กำลังใจ ทำคลิปมาเข้าปีที่สองแล้ว ยังไม่ผ่านกฎพี่น้อง โอ้ย <coughs> ใส่พริกหลายโพด <coughs> อยากกินเผ็ดๆนะ แต่ว่า ตัวเองเริ่มมีอายุแล้วจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ เริ่มมีอายุแล้ว มันจะกินเผ็ดกินเปรี้ยวไม่ค่อยได้ มันเป็นไปตามสังขารพี่น้อง ไอ้ใจนึกอยากจะกินนะไอ้ของเผ็ดไอ้ของรสจัดๆเนี่ย แต่ไอ้สังขารเนี่ยมันกินไม่ได้ สมัยแต่ก่อนโอ้ฉันกินรสจัด กินจนท้องไส้ไม่ไหวกินไปกินจนเป็นโรคกระเพาะ กินจนเป็นโรคอัน กรดไหลย้อน ต้องไปหาหมอต้องไปผ่าตัด กินรสจัดได้ พอไปผ่าตัดมาแล้วทีนี้หมอก็ห้ามกินก็หยุดพักไป หยุดพักไปเป็นปีแหละ ก็เพิ่งจะมากินสักสองสามปีเนี่ย เริ่มจะกินเริ่มกินเผ็ดมามานิดๆหน่อยๆเริ่มกินเปรี้ยวกินเผ็ด แต่ทีนี้เราเราพอดีเราแบบว่าเราไม่กินมานาน พอเราไปกินแล้วทีนี้มันแบบว่าร่างกายมันรับไม่ได้ ยิ่งพอเป็นอัน อัน ไวทองด้วย ยิ่งแล้วใหญ่โอ้ยพี่น้อง ฉันนอนเนี่ยฉันเหงื่อแตกเหงื่อแตน เหงื่อเนี่ยโซกตัวเลยนะขนาดเปิดแอร์นอนนะ ผมเผ้าเนี่ยฉันเปียกหมดเลยอะ ฉันอะฉันอะตื่นตีห้าครึ่งฉันต้องตื่นขึ้นมาอาบน้ำอะ เออมันไม่ไหวอะ มัน มันกระสับกระส่ายมันมันร้อนมันร้อนมันออกร้อนอะ เออช่วงหน้าหนาวแล้วก็ดีหน่อยนะ เพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่หนาว รู้สึกว่าจะอุ่นตัวตัวเนี่ยจะอุ่นช่วงหน้าหนาวอ่ะ ช่วงหน้าหนาวคนอื่นเขาหนาวกันฉันไม่หนาวอ่ะเออ มันออกร้อนมันออกร้อนวูบวับวูบวับในตัวเนี่ยมันออกร้อน มันจะไม่ค่อยหนาว ถ้าว่าหน้าร้อนเนี่ยก็จะร้อน ร้อนกระสับกระส่าย โอ้ยเป็นนะ มันเป็นพี่น้อง วัยทองอ่ะ เอาใส่พริกป่นอีกเอา เผ็ดแล้วก็ยังจะใส่อีกนะ นอนกว่าจะหลับ นอนก็ไม่ได้เยอะอะไรนอนได้แค่สี่อ่ะนอนห้าหกชั่วโมงเอาวันหนึ่งอะคืนหนึ่งอะนอนห้าหกชั่วโมง ฉันนอนน่ะเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืน ฉันตื่นที่ห้าครึ่งอะคิดดูอะเอ้า เออ ตื่นที่ห้าครึ่งอะตื่นขึ้นมาอาบน้ำสระผมอะ ผมเผ้าเนื้อตัวเปียกไปหมดเลยอะ ขนาดนอนเปิดแอร์เปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะ เอาไม่อยู่อะคิดดูอะ เป็นวัยทองมันไม่ค่อยนึกอยากอะไรหรอกพี่น้อง มันกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อย อืมอีหลี ไม่ค่อยนึกอยากของอะไรหรอก กินอะไรก็ไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่ อร่อยแต่ว่ากินได้น้อย อืมกินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำมากินต่อ กินแค่นี้ก่อนเด้อ กินพอหายอยากจ้ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวจะไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมกับข้าวเย็นนี้ วันนี้กินไปสองมื้อแล้วโอเคแล้ว อยู่ตัวไปเดี๋ยวก็สักพักก็จะกินต่อ เอาไว้เอาเอาไว้โอกาสหน้าค่อยพอกันแม่ใหญ่ทองม้วนใหม่เด้อจ้า ทางช่องอ่าอ่า YouTube ก็จะเป็นแบบว่า กบน้อยฮ่องกง ถ้าทาง Facebook ก็จะเป็นกบน้อยร้อยล้านเด้อ ฉันอยากจะเปลี่ยนชื่อฉันทำไม่เป็น <laughs> เอาไว้ก่อนพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้าแค่นี้แล้วจ้าบ๊ายบายจ้า